ติดทุกคณะที่ใช่ มหาวิทยาลัยที่ใฝ่ฝัน เพียงแค่เก็บคะแนนเคมี A-Level ให้ได้ 30 คะแนน รับรองว่า เราจะติดได้ทุกคณะที่อยากจะได้แน่นอน โดยในคลิปนี้นะคะ พี่จะมีเทคนิคและวิธีการที่จะทำให้น้องได้ 30 คะแนนเคมี A-Level แบบไม่มโนค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ขอแนะนำตัวก่อนนะคะ พี่ชื่อพี่นาสค่ะ แต่ในวงการนะคะมักจะเรียกว่าครูนาส กนกวรรณพิญโยชีพค่ะ ปริญญาโทวิศวะเคมีจุฬาและเป็นผู้แต่งหนังสือเคมีม.ปลาย Word by Word นะคะ และเป็นติวเตอร์ให้กับโครงการโปรเจกต์ 14 ของสสวท ค่ะ นอกจากนี้นะคะ พี่นาทนะคะก็ยังได้มีโอกาสได้ติวน้องๆนะคะ แบบตัวต่อตัวและแบบกลุ่มนะคะมากกว่า 10 ปีเลย และนี่ค่ะ สิ่งที่พี่กำลังจะบอกในคลิปนี้นะคะ ไม่ใช่ประวัติพี่เพียงอย่างเดียวค่ะ สิ่งที่พี่กำลังจะบอกก็คือว่า เวลาที่เราจะเตรียมตัวเพื่อที่จะสอบ A-Level ใครที่มีเวลาน้อยๆ จะต้องดูคลิปนี้เลยค่ะ เพราะคะแนนที่น้องจะต้องเก็บให้ได้ อย่างต่ำเลยนะคะก็คือ 30 คะแนน เพื่อให้น้องได้เลือกมหาวิทยาลัยที่ใฝ่ฝัน และคณะที่ใช่จริงๆ โดยหลักการนะคะทำไมพี่ถึงต้องให้น้องเนี่ยเอาเลข 30 35 ตัวนี้เนี่ยมาเป็นตัวตั้ง เพราะจากสถิติค่ะ สถิตินะคะของคะแนนเคมี A-Level ในปี 66 67 และ 68 ค่ะ น้องๆจะเห็นนะคะว่าในแท่งกราฟนะคะ สีน้ำเงินนี้นะคะ เห็นไหมคะ เป็นคะแนนเฉลี่ยของทั้งประเทศ ในปี 66 นะคะ นักเรียนส่วนใหญ่ทำได้ที่ 18.4 คะแนน ในปี 67 นะคะ คือ 19.1 คะแนนค่ะ ก็เพิ่มขึ้นมาอย่างมีนัยยะสำคัญ และถัดไปนะคะก็คือ 25.22 คะแนนนะคะ ซึ่งก็เยอะกว่าในปี 66 และปี 67 มากๆเลย สิ่งสำคัญเลยนะคะ พี่ยังคงปักหลักที่เลข 30 คะแนนอยู่ ทำไมพี่ถึงปักหลักที่เลขนี้ เพราะพี่ไปดูว่าเปอร์เซ็นต์คนที่ทำได้มากกว่า 30 คะแนนนี้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นปี 66 67 และ 68 ก็ยังน้อยอยู่ดีค่ะ ในปี 66 นี้เนี่ยถือว่าน้อยที่สุดเลยนะคะ ก็คือแค่ 15% หมายถึงยังไงคะ หมายถึงว่าถ้าเราเนี่ยได้คะแนน 30 คะแนนขึ้นไป เราจะชนะ 90% ของทั้งประเทศ หมายถึงเราจะไปอยู่ขอบบน และเป็นคนที่ได้คะแนนเยอะที่สุด แน่นอนนะคะว่าโอกาสก็จะมาเยอะตามไปด้วย และแน่นอนนะคะว่าในปี 67 นะคะ เราก็จะชนะประมาณ 80% ค่ะ เอาเป็นเลขกลมๆแล้วกันเนาะ อันนี้ 18% ก็ประมาณ 20 นะคะ และอีก 80% นะคะ ก็คือค่าเฉลี่ยทั่วๆไปนะคะของคนทั้งประเทศที่ทำได้ และถ้าเกิดว่าปี 68 ค่ะ 30% ถึงแม้ว่ามันเลขจะเยอะกว่าเดิมถึง 2 เท่านะคะ แต่เราก็ยังคงชนะ 70% ของทั้งประเทศอยู่ดี ก็คือชนะเกินครึ่งนะ ดังนั้นค่ะ เราจะตั้งเป้าอย่างไร หากใครที่รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เก่งเคมี แต่ต้องใช้คะแนนนี้ เราจะต้องตั้งเป้ากันอย่างนี้ค่ะ ครูนัทได้แบ่งนะคะ ระดับการแข่งขันออกเป็น 3 ระดับด้วยกัน ระดับที่มีการแข่งขันสูงนะคะ ก็คือคณะแพทย์ทันตะนะคะ และก็มหาวิทยาลัยดัง ถ้าเราจะตั้งเป้าในปีนี้นะคะ เราจะต้องตั้งเป้าไปเลยค่ะ ที่ 30-40 คะแนน safe safe ไว้ก่อนนะคะ safe safe ไว้ก่อน เพราะดูจากแนวโน้มแล้วนะคะ ข้อสอบน่าจะคล้ายกับปี 68 จากนั้นค่ะ ถ้าเราดูระดับการแข่งขันในระดับกลาง ในระดับนี้นะคะ ก็จะเป็นเภสัชวิทย์สุขภาพและสัตวแพทย์ safe safe เหมือนเดิมค่ะ ก็คือประมาณที่ 25-30 คะแนนตั้งเป้าไว้ตรงนี้ แต่ความยากอยู่ที่ไหนรู้ไหมคะ หากน้องคนไหนที่ต้องใช้คะแนนเคมี A-Level ถ้าน้องได้คะแนนน้อยกว่า 20 คะแนน น้อยกว่า 20 คะแนนนะคะ แทนที่นะคะจะเป็นตัวเพิ่มเคมีเนี่ยแทนที่จะเป็นตัวดึงคะแนนให้สูง จะกลายเป็นตัวฉุดทันทีค่ะ จะกลายเป็นตัวฉุดทันที เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะต้องมีความเตรียมความพร้อมค่ะ เพื่อยังไงก็แล้วแต่หากเราต้องได้ใช้เคมี A-Level ห้ามเอาเคมีมาฉุดคะแนนนักเรียนเด็ดขาด ดังนั้นนะคะ เราจะต้องทำให้ได้อย่างต่ำที่สุดเลยก็คือ 25 คะแนน แต่อย่างที่บอกค่ะ ครูก็เอาค่ากลางไว้ก่อนนะคะ ก็คือเลข 30 เลข 30 นะคะ เป็นค่ากลางๆเลย ถ้าเกิดมีเวลาน้อยๆ เอา 30 คะแนนขึ้นไปให้ได้ก่อน ไม่ได้ยากเกินไปค่ะ 30 คะแนนจาก 100 คะแนน แต่เราต้องมีกลยุทธ์ค่ะ กลยุทธ์นี้เนี่ยเราจะทำยังไงดี บอกเลยนะคะว่า 30 คะแนนนี้เนี่ยไม่ได้เรียกว่าเก่งแล้วนะคะในปีนี้ แต่เรียกว่าจำเป็นต้องได้ จำเป็นต้องได้ค่ะ เพื่อไม่ไปฉุดคะแนนของเราให้ตกลงไป ดังนั้นนะคะ ครูจึงมีแผนและกลยุทธ์ให้ค่ะ ในทุกปีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปี 65 จนถึงปี 68 ข้อสอบยังดำเนินต่อไปด้วยอัตราส่วนของเนื้อหาบท 7 บทนี้ที่มีปริมาณนะคะ ข้อสอบเยอะและคะแนนเยอะ ในการสอบนะคะ ดังนั้นค่ะ หากเราโฟกัส 7 บทนี้ หากเราโฟกัส 7 บทนี้ แน่นอนว่าเราจะทำได้ 30 คะแนนแน่นอน เราจะทำได้ 30 คะแนนแน่ๆ เน้นย้ำเลยนะคะ เราจะต้องไปเน้น 7 บทค่ะ เพราะว่า 7 บทนี้ถูกแย่งเปอร์เซ็นต์ในข้อสอบไปเยอะเลย เอาตัวอย่างนะคะจากปี 68 เลยค่ะ ในปีล่าสุดนะคะ ปี 68 มีข้อสอบ 35 ข้อค่ะ คิดเป็น100คะแนน โดยใน100คะแนนนี้นะคะ ก็จะเป็นปรนัยค่ะ 30 ข้อและระบายคำตอบอีก 5 ข้อ แต่มันมีความโชคดีอย่างหนึ่งค่ะ ใน 7 บทนี้นะคะ มันอยู่ในข้อสอบที่ออกซ้ำและคิดเป็นขั้นตอน และที่สำคัญนะคะ ก็คือใช้สูตรพื้นฐานค่ะ ใช้สูตรพื้นฐาน ดังนั้นไม่ยากค่ะ ไม่ยากเกินไปแน่ๆ สำหรับเราที่จะเตรียมตัวแม้ว่ามีเวลาน้อยน้อยก็ตาม เพราะจากลักษณะการออกข้อสอบในปีล่าสุดนี้ ครูได้เห็นแล้วค่ะว่า ข้อสอบนั้นใช้สูตรตรงเป๊ะๆเลย แต่จะให้เราตีโจทย์และวิเคราะห์โจทย์แบบเข้าใจในสูตรนั้นๆให้ลึกลงไป ให้เข้าใจแบบ จุดที่หลายคนจะพลาดกัน จุดที่หลายคนมักจะพลาดกัน ตรงนั้นเราจะต้องระวังกับดักให้ดี ระวังกับดักให้ดีนะคะ 7 บทนี้เริ่มต้นที่ตัว top เลยค่ะ ตัว top ตัวแรกเลยนะคะ ก็คือกรดเบสค่ะ และตัว top ตัวที่2นะคะ ก็คือปริมาณสารค่ะ ใน 35 ข้อเอาไปแล้ว 6 ข้อเลยนะคะ เรื่องแก๊สค่ะ เรื่องแก๊ส ไฟฟ้าเคมี สมดุล อะตอมสมบัติธาตุ แล้วก็เคมีอินทรีย์ เคมีอินทรีย์นี้เนี่ยม.6 เพิ่งเรียนมาเลยนะคะ ดังนั้นก็คงจะไม่ได้ยากถ้าเราจะเก็บ 2 ข้อที่เขาออก และสมดุลนะคะ ตัวนี้เนี่ยนะคะมีถึง 4 ข้อ ซึ่ง 4 ข้อนี้ก็ออกซ้ำๆค่ะ ซ้ำๆนะคะ ดังนั้นเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าลักษณะโจทย์ในปี 68 นะคะ เขาจะมีแนวข้อสอบอย่างไร และที่ครูบอกว่ามีการใช้สูตร มันใช้สูตรอย่างไรได้บ้าง หลอกอะไรได้บ้าง ลักษณะโจทย์ในปีนี้นะคะ เขาเริ่มต้นจากการเกิดปฏิกิริยาสะเทินค่ะ ปฏิกิริยาสะเทินนะคะ ระหว่างกรดแอซิติกกับโซเดียมไฮดรอกไซด์ คำว่าสะเทินก็คือกรดกับเบสผสมกัน ซึ่งอันดับแรกไม่ว่าจะมาจากกรดหรือเบส จะมาจากปริมาณสารหรือไม่ ขอให้เราดุลสมการให้เรียบร้อยก่อน ดุลสมการให้เรียบร้อยก่อน ไปดูว่ามันอัตราส่วน 1 ต่อ 1 ต่อ 1 ต่อ 1 จริงไม่จริง เช็คดูแล้วใช่ค่ะ ทุกตัวมีอัตราส่วน 1 ต่อ 1 ต่อ 1 หมดเลยนะคะ ดังนั้นเราก็เลยโชคดีค่ะที่เขาดุลมาให้แล้ว ไม่หลอกในเรื่องของการดุลนะคะ แต่เห็นสมการเมื่อไหร่เนี่ยต้องดุลไว้ก่อน จากนั้นเขาบอกว่าเมื่อนำสารละลายค่ะ CH3COOH 10 ml เขียนไว้รอเลยนะคะ 10 ml ค่ะ อันนี้เอามาเท่านี้ค่ะ ทำปฏิกิริยากับ NaOH คือ 0.1 โมลาร์ค่ะ พบว่าสารละลายทั้งสองทำปฏิกิริยาพอดีค่ะ เจอคำว่าพอดีนะคะ สิ่งที่เราต้องรู้เลยนั่นก็คือโมลจะเท่ากันค่ะ เราสามารถจับโมลของตัวกรดแอซิติกนะคะ เท่ากับโมลของโซเดียมไฮดรอกไซด์ค่ะ และให้ CH3COONa นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความเข้มข้น 0.06 ค่ะ และแน่นอนนะคะ เราจับโมลของสารตั้งต้นเทียบกับโมลผลิตภัณฑ์ได้ เช่นเดียวกัน เพราะเนื่องจากว่าเป็นปฏิกิริยาพอดีนะคะ เราก็ได้ 0.06 โมลาร์นะ อันนี้ความเข้มข้น 0.1 โมลาร์ แค่นี้แหละค่ะที่ให้มา โจทย์อยากจะรู้ว่าความเข้มข้นนะคะของ CH3COOH เป็นเท่าไหร่ ในใจเราก็จะหาแต่ pH อย่างเดียวนะคะคำว่าสะเทินเมื่อไหร่ก็จะไปแบบตะบี้ตะบันหา pH แต่ใจเย็นๆค่ะ จริงๆเรื่องนี้ค่ะเป็นการ ผสมระหว่างกรดกับเบสจริงค่ะ แต่สิ่งสำคัญมากกว่านั้นก็คือทั้งหมดนี้คือปริมาณสาร คือการเทียบโมลเพราะคำว่าเกิดปฏิกิริยาพอดี ดังนั้นเราสามารถจับโมลค่ะ ของ NaOH นะคะ เทียบกับโมลของตัว CH3COONa ได้ เทียบไปเพื่อ อะไร เพื่อเรานะคะจะหาว่าปริมาตรนะคะของตัว NaOH ตัวนี้เนี่ยมีปริมาตรเท่าไหร่ พี่ใช้เป็น V2 นะคะ ซึ่ง V1 ของเราเนี่ยได้แล้วเท่ากับ 10 ml พอเราได้ปริมาตรเราจะได้โมลค่ะ และเราก็หาความเข้มข้นได้ สิ่งที่เขาจะหลอกนะคะก็คืออย่างนี้ค่ะ สิ่งที่เราได้จากการเกิดปฏิกิริยาระหว่างแอซิติกกับโซเดียมไฮดรอกไซด์ ตัวนี้คือผลิตภัณฑ์นะคะที่เป็นความเข้มข้น ที่เกิดจากการเอาแอซิติกกับโซเดียมไฮดรอกไซด์เทรวมกัน นี่แหละค่ะจุดสำคัญ ผลิตภัณฑ์ต้องเกิดจากตัวนี้และตัวนี้นะคะ 1 กับ 2 เทรวมกัน หมายความว่า 0.06 ตัวนี้เนี่ยจะเกิดจากการเอา V1 ค่ะที่มาจากตัว CH3COOH บวกกับ V2 ค่ะ ที่มาจากตัว NaOH นั่นเอง และตัวแรกของเรานะคะก็คือ 0.1 แล้วก็ V2 ค่ะนะคะสำหรับโมลของตัว NaOH คุณน้าขาหนูเหมือนไม่เคยเจอสูตรนี้เลยอะค่ะ มันเหมือนไม่คุ้นเลย ถ้าเราใช้สูตรบ่อยๆนะคะ หรือว่าเราตัดหน่วยบ่อยๆ จะรู้ว่าโมลตัวนี้เนี่ยมันเปรียบเทียบได้กับความเข้มข้นคูณด้วยปริมาตรหารด้วย 1,000 ค่ะ หารด้วย 1,000 ตัวนี้ 1,000 และตัวนี้ก็ 1,000 นะคะ CV ส่วนพันก็คงคุ้นเคยกันดีอยู่นะ แล้วพันกับพันก็ตัดกันได้ค่ะ พันกับพันก็ตัดกันได้ก็เลยเหลือแค่ 0.1 V2 เท่ากับ 0.06 V1 บวกด้วย V2 ตัวที่เราแทนค่าได้ก็แทนไปก่อนเลยจ้า 0.06 นะคะ แล้วก็คูณด้วย 10 แล้วก็บวกด้วย V2 เราได้ 0.1 ค่ะ V2 ออกมา ตัวนี้นะคะได้ 0.6 V2 ค่ะ 0.6 นะคะ บวกกับ 0.06 V2 ค่ะ 0.1 V2 V2 กับ V2 เหมือนกันนะคะ ย้ายข้างมาลบกันได้ค่ะ 0.1 V2 ลบด้วย 0.06 V2 ได้ 0.6 ค่ะ ตัวนี้ลบกันนะคะ ได้ 0.04 อ่ะ ลองลบกันดูนะคะ ใครที่ยังลบเลขไม่ทันนะคะ ให้เวลากดเครื่องคิดเลขก่อนนะ ในข้อสอบจริงเราจะไม่ได้กดนะคะ มา จากนั้น V2 ของเราค่ะ V2 ของเรานะคะ ก็จะได้ออกมาเป็น 0.6 นะคะ หารด้วย 0.04 เลขที่ได้นะคะ ก็คือ 15 ค่ะ 15 แต่อย่าไปตอบนะคะ ตัวนี้ เพราะมันใกล้เคียงกันมากนะคะ เราเห็น 15 ก็กาเลย แต่ใจเย็นๆค่ะ ในโจทย์เขาไม่ได้อยากได้ 15 นะคะ เขาไม่ได้อยากได้ 15 ml นะคะ นี่ 15 ml นะ เพราะว่าเราใช้ ml ทั้งหมดเลยนะคะ เราใช้ ml ทั้งหมดเลย จากนั้นค่ะ ไปดูกันต่อนะคะ ไปดูกันต่ออ่ะ อยากจะได้ตัวความเข้มข้นนะคะ ของ CH3COOH ค่ะ เราก็เลยเอาโมล CH3COOH เนี่ยแหละค่ะ เอาข้างบนนี้แหละนะ นี่ เอาไปเทียบกับ V2 นะคะ เราได้ C1 V1 แล้วก็ C2 V2 ค่ะ นะ C1 เราอยากจะรู้ค่ะ V1 ของเราใช้ 10 ml และ C2 ของเราคือ 0.1 V2 ของเราได้ 15 เลขที่ได้นะคะ เราจะได้ออกมาก็คือ 0.1 คูณด้วย 15 แล้วก็หารด้วย 10 เลขที่ได้ 0.15 โมลาร์ค่ะ 0.15 โมลาร์เห็นไหมคะ เราแค่จับโมลมันเทียบกัน ในใจนะคะก็เริ่มมีความคำถามแล้วว่ามันง่ายจริงเหรอคะครูนาทขา จริงค่ะ เพราะว่าการแทนค่าเหล่านี้นะคะไม่ได้เป็นแนวข้อสอบที่ต้องวิเคราะห์เยอะ แต่เราเพียงแต่เข้าใจนะคะคำว่าปฏิกิริยาพอดี มันคือการเทียบโมลเท่ากัน อีกคำศัพท์หนึ่งนะคะที่หมายถึงการเทียบระหว่างโมล 2 ตัวหรือโมลในปฏิกิริยาได้ นั่นก็คือคำว่าการไตเตต นะคะการไตเตตแล้วใช้คำว่าจุดยุติค่ะ ในกระบวนการไตเตตนะคะมีจุดยุติ จุดนี้ก็คือโมลกรดเท่ากับโมลเบสนะคะแล้วก็จุดสมมูลค่ะ จุดสมมูลนะคะ และนี่แหละค่ะก็คืออีก 2-3 ตัวนะคะ 2-3 keyword ที่เราจะต้องเข้าใจว่ามันคือนิยามหนึ่งนะคะที่หมายถึงการเปรียบเทียบระหว่างโมลของสมการนี้สามารถเทียบกันได้ เห็นไหมว่าข้อสอบไม่ได้เน้นการท่องสูตรอย่างเดียวค่ะ แต่ต้องเข้าใจด้วยว่าแต่ละตัวนั้นเนี่ยมายังไงนะคะ มายังไงแล้วเอาไปเทียบอะไรได้บ้าง ดังนั้นนะคะ ใครที่อยากจะเตรียมตัวในเรื่องของการทำคะแนนเคมี A-Level ให้ได้เยอะๆค่ะ เพียงแค่เราไปทำโจทย์ 7 เนื้อหานั้น 7 บทนั้นให้เยอะๆ ให้บ่อยๆ เราจะมองเห็นภาพรวม และภาพรวมนั้นจะเก็บ 30 คะแนนอัพขึ้นมาให้เราได้แน่นอนนะคะ ไม่ต้องเก่งทุกบทค่ะ ขอแค่เก็บให้ถูกบท 30 คะแนนขึ้นไปทำได้จริง ใครที่อยากจะเข้าคณะในฝัน ความพยายามของหนูไม่เคยทรยศตัวหนูแน่นอนค่ะ ขอให้ความพยายามครั้งนี้ ทำให้เราไปให้ไกล และไปในความฝันที่เราอยากจะได้ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ กับครูนาทค่ะ
Megastudy.